สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวเครื่องตั้งสายนะครับ Aroma AT หนึ่งศูนย์หนึ่ง นะฮะ อ่า ก็นี่ครับรูปทรงมันเป็นอย่างนี้ ก็ที่ใช้งานก็ง่ายๆครับ นี่เข้าไปที่หัวของเครื่องดนตรี อันนี้กีตาร์นะฮะ ใช้ได้หมดฮะกีตาร์เบสอูคูเลเล่ได้หมดฮะ อันนี้ครับ กดค้างไว้คือเปิด อันนี้ครับตัวแล้วกดเปลี่ยนโหมดนะครับ ตัว C ตัว C นี่เป็น chromatic ทำนักดนตรีจะรู้นะฮะ ตัว G นี่กีตาร์ครับ จะบอกสายด้วยว่าสายไหนเป็นยังไง อ่า มีตัว B ก็เบส จะบอกเส้นสาย ไวโอลินอูคูเลเล่นะฮะ เอาเราเป็น C แล้วกันนะฮะ C ก็จะบอกโน้ตเฉยๆ อ่า ทีนี้ C สายบนเป็น E ถ้าใช้เป็นกีตาร์ก็ได้นะฮะ เป็นกีตาร์มันจะบอกเส้นหกอย่างเงี้ยฮะ แต่วันนี้ผมถนัดแบบขอเป็น chromatic แล้วฮะเขาเรียก chromatic อ่า กดทีเดียวนะครับ เปลี่ยนโหมด ให้ยังตัว C กดค้างปิดเปิดนะฮะ ปุ่มสีเหลืองแค่นั้นละ ถ้าตรงก็คือจะเป็นสีเขียว อย่างนี้ ถ้าไปถ้าไปข้างหน้านี่คือตึงไป หย่อนลงนิดนึงนะครับ อันนี้ตรงแล้ว นี่คือหย่อนไปนิด หย่อนไป ถ้าตรงก็จะเป็นสีเขียวง่ายๆครับ การใช้งานมีปุ่มเดียวนะฮะ ใช้เสร็จก็กดปิดกดค้าง อ่า โอเคครับ